ตัวนี้เป็นลูกพ่อใดกิ๊ฟซี่ครับ
ตัวนี้เป็นลูกของบิ๊กอุทัยอ้าย
โอ้บิ๊กอุทัย ตัวนี้มีใบมีหลอดบ่กิ๊ฟ
ตัวนี้เป็น มีใบมีหลอดจ้ะตัวนี้เป็นลูกของบิ๊กอุทัยแม่เพิ่นก็เป็นเราดีตัวนี้แม่เพิ่นเป็นสายปานสุรินทร์
โอ้
เฮาก็ไป จองเพิ่นไว้ตั้งแต่เห็นแข้งขาใหญ่ต่อออกมาเห็นขึ้นข้อดีเข่าข้อทรงอันนี้เห็นอันนี้ กับพอดีเพิ่นบอกว่าคุณพ่อสนสะพายแล้วเดินนั่งพอสิตกกาตกหยังเฮาก็ได้ไปสนเอามากินหัวอาหารน้ำเฮา
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุควายตัวนี้ จะเข้า8 เดือนจะหอดนี่ละอาย จะเข้า 8 เดือนจะหอดนี่
8 เดือนเนาะ เป็นตัวแม่นบ่
แมนจะตัวเมีย
นะครับเอาชมหนาไกลๆครับ
ชมหน้าไกลๆตัวนี้ก็จะเป็นลูกสาวบิ๊กอุทัย
อายุเท่าไหร่ก่อนครับ
จะเข้า8 เดือนอีกประมาณ10 มื้อนี่ละอาย
โอ้แข้งขาใหญ่เนาะ
จะแข้งขาใหญ่
ค่อย 8 เดือน
อ่องคอดีควายบอกให้ในออกนมเฮาไปเอามาเพราะว่าเพิ่นอีพอว่าสิตกกานั่งว่าซั่น แต่สมัยตะกี้นำเชื่อบิ๊กอุทัยกับบ่แพงเกษตรกรกระจับ ต้องได้จังซี่
สูงเท่าไหร่ล่ะครับ
สูง126อายควาย8 เดือนสูง126
ป๊อด หน้าสวยนะครับควายตัวนี้
คอเป็นสันเลยหนางาม
หน้าสวยครับ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวไอ้ขอเบื้องท้ายนะครับ
โอเคอาย
ลำตัวสวยนะครับควายตัวนี้ลำตัวดี นะครับท้าย
นิ่ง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 ลูกน้ำเพชร
สูงเท่าไหร่ก็กิ๊ฟซี่ครับ
สูง126อายตัวนี้
126นี่ครับต้นโต
ต้นโตดี
เอา บานี้กิ๊ฟซี่ว่าเท่าไหร่เนาะ
ตัวนี้เปิดราคาไว้135อาย135คะแนนตัวนี้
135,000
แม่นจ้ะ
เว้ากันได้บ่เนาะ
ราคาต่อรองกันได้อาย
ราคาต่อรองกันได้
เบิ่งต้นโตตัวนี้140นี่คือบ่ขาดแน่นอนในอนาคต
แม่เขาใหญ่บ่
โตต้น แม่ใหญ่จ้ะแม่สายปานสุรินทร์แม่สูงที่ไปเอามาที่เห็นที่มักนี่คือมักแม่แม่อาย
อ๋อ
ตามที่จริงขอเพิ่นน่ะขออีพอเพิ่นทั้งแม่ทั้งลูก ให้เพิ่นเพิ่นบ่ให้ราคาก็เลยต้องจำเป็นต้องจองลูกไว้มาจำลูกไว้แต่ได้3 เดือนแม่ก็147บ่ขาดนะอาย
คือแม่เพิ่นบ่ให้เห็นบ่
แม่เพิ่นบ่ให้จ้ะเพิ่นก็แบบว่าเกษตรกรเฮาก็ต้อง
โอ้
เลี้ยงควายขายลูกเนาะอาย
ครับ
ถ้าขายเบิดก็เบิดเลยนั่งเพิ่นว่า
กิฟซี่เดินหน้ามาจักหน่อยนะครับเดินหน้ามาอีกนิดหนึ่ง137 135เนาะขอโทษครับ
135จ้ะอาย
135,000
แมนจ้ะ 135คะแนน
มีซื้อบ่ครับกิฟซี่ครับ
อันนี้น้องน้ำเพชรจ้ะอาย
น้องน้ำเพชรเนาะ
น้องน้ำเพชรจ้ะตัวนี้
น้องน้ำเพชร
ลูกสาวบิ๊กอุทัย
ลูกสาวบิ๊กอุทัย
ใบหลอดครบจ้ะตัวนี้
นะโอเคครับเดี๋ยว พี่น้องผู้สนใจจังโทรหากิฟซี่เนาะ
จ้ะ
น้องน้ำเพชรครับ นี่ กิ๊ฟซี่วนให้เบิ่งจักรอบนะครับ โอ้ยสวยครับสวยสวย 135,000
แม่นจ้าอ้าย
ต่อรองได้คุยกันได้
ต่อรองได้คุยกันได้หน้าเขาเปิดดีแม่นี่
นี่ครับเบิ่งด้านข้างนะครับ
กินหัวอาหารกะเก่ง
เก่งแล้วแข้งขาใหญ่เนาะ
แข้งขาใหญ่ค่ะกีบเล็บดีบั้นท้ายดี
ครับโอเคครับกิ๊ฟซี่เดี๋ยวเราชมตัวต่อไปครับ
โอเคค่ะ
ตัวที่สองนี่เป็นลูกของพ่อไหนครับ
ลูกของสาวของดาวเนี่ยจ้าตัวนี้น้องน้ำหนึ่ง
ป๋าลูกสาวดาวเหนือ
แมนจ้าเบิงรถจากเขาข้อ
อายุครับ
ตัวนี้อายุ15 เดือนจ้าอ้าย14จะเข้า15นี่
14เขา15เนาะ
จ้าเขายังบอกเขากำลังเริ่มจับเหลี่ยม
ควาย15 เดือนนี่เริ่มมีเหลี่ยมแม่นบ่
ขึ้นข้อดี แมนจ้าควายปีกว่าจะเริ่มจับเหลี่ยมแต่บ่คันได้ขึ้นบักขึ้นลอง ตัวนี้ เห็นเข่าข้อดี
ครับเปิดบักพร้าวแข้งขา ลูกสาวดาวเหนือเนาะ
แมนจ้าอ้าย
ลูกสาวดาวเหนือ
นิ่งแล้วตัวนี้นำเขามาเลี้ยงได้3 เดือนแล้วจ้าซื้อมาตั้งแต่ จะเข้าปีอ่ะควายตัวนี้ ปีพอดีเต็มปีพอดีไปเห็นมัก เพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นแม่เพิ่นสายมู่หล่าแม่อาย
โอ
แม่เป็นจับพาน่ะบอกง่ายๆว่าแม่บอกเขาหัวใจ
้
แต่ว่าแม่ใหญ่แห้ง
แม่ ใหญ่เห็นบ่ครับ
แม่นจะแม่ใหญ่แห้งแม่148บ่ขาด แต่ตอนนี้
แต่ว่าลูกนี่เป็นไทยแล้วมันบ่นี่
ลูกเป็นไทยละอายอัคลักษณ์สีเหลืองดอกเหล้าติดสายเพชรมาเต็มเลยแม่นี่
เด่นบางไดนะครับควายตัวนี้
ตัวนี้ที่เด่นนี่อ่องข้อแข้งขาแต่ว่าความหนานี่ได้เนี่ยมาเนี่ยจะติดพอมาเพชรอุดร แต่ว่าเขานี่เท่าที่เบิ้งนี่อาจจะไปทางแม่มักไทยมักขาแข้งขาหน้าอกบักพร้าวตัวนี้อาย ข้อตันดีขึ้นข้อว่าแม่นคุ้ยผูข้อบ่มีเลยถ้าเบิ่งเผินๆข้อตัน
ข้อตันเนาะ
แม่นจะข้อปลาเข็งนี่แหล้วมันว่าโตปลาบูกลมอูด
ข้อบาบูกลมอุดดูดเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ ท้ายก็กว้างเลยเนาะ
ท้ายกว้างจ้าหน้าอกบักพร้าวใหญ่อักขลักษณ์มาชัดเจนบ่ติดทางแม่เลย ยอมรับว่าสายนี่ถ้าผู้ใดมักสายเจ้าเนี่ยกับตัวนี้ละอาย
ควาย เลี้ยง บ่มีจอยเห็นบ่
เลี้ยงง่ายจ้าเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
กินหน่อยๆก็อ้วน ควายตัวนี้
บานี้ราคาหลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดไว้150,000อ้าย
150,000
แม่นจ้ะราคากะต่อรองคุยกันได้ ตอนนี้กระสูงจะ130ละอ้าย
ตอนนี้สูง130
แม่นจ้ะ
สิเข้า130แม่นบ่
สีขาว130 128บ่ขาดแน่นอน
ประกันเท่าไหร่ครับประกันให้เท่าไหร่
ประกัน128อ้ายตัวนี้บางถ้าพื้นยังสี่นี่129เฮาได้เลย นี่ล่ะจ้ะควายน้อย ยืนนิ่งจ้ะตัวนี้ฝึกไว้แล้ว
ควายตัวนี้ชื่อว่าไงครับ
อันนี้น้องน้ำหนึ่งจ้ะอ้าย
ตัวแรกชื่อหยังครับ
ตัวแรกน้ำเพชร
ตัวแรกน้ำเพชร ตัวสองนี่คือน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่งจ้ะ
น้ำหนึ่งเนี่ยเป็นลูกของ
น้ำหนึ่งนี่เป็นลูกสาวของดาวเหนือจ้ะ
ลูกสาวของดาวเหนือ
นี่เบิ่งอักขลักษณ์เลย ตาแต้มแจ่มจำสีเหลืองดอกเหล้าสายเพชรอุดรมาดี
โอ้ยแต่ว่าหน้าผากสวยเนาะ
แม่นจ้ะอ้าย
หัวหมอทองนะครับเนี่ยเหลืองห่วยๆเลยนี่
เอ้ยคือหน้าอกบักพร้าวเพิ่นใหญ่
ควายตัวนี้คือกิฟซี่มักคือมักหน้าอกบ่ครับ
แม่นจ้ะอ้ายมักหน้าอกบักพร้าวมันใหญ่ดี เห็นแต่น้อยแล้วก็ข้อเข่าข้อขึ้นว่าแม่นควายผู้ไปเห็นแต่น้อยๆเอ้าแข้งขากะใหญ่กีบเล็บดี ข้อขึ้นดีก็จังว่าได้ตัดสินใจไปวนดูละอ้ายว่าแม่นเพิ่นสิบ่ให้ ไปดูหลาย อีพ่อเพิ่นจั่งใจอ่อน
นี่คือลูกสาวดาวเหนือเนาะ
แม่นจ้ะลูกสาว
อายุ15เดือน
แม่นจ้ะอ้าย
ความสูงประกันไว้ที่
128จ้ะอ้าย
128โอ้เห็นความอ่างอะนะตอนนี้เนาะ
แม่นจ้ะอ้าย
เห็นความอ่างเห็น
นิ่งจ้ะควายตัวนี้นิ่ง
นิ่งเนาะ
นิ่งบ่ติงบ่มึนสามารถเดินเล่นสนามได้เลย ถ้าสูงกว่านี้
เอากิฟซี่วนให้เบิ่งจักกรอบนะครับ โอ้แข้งขาดีเนาะ แล้วก็เนื้อหนัง นี่ครับถ่าย150,000ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้อ้ายตัวนี้
ครับผู้ใดสนใจนะครับสำหรับน้องน้ำหนึ่งครับพี่น้องน้องน้ำหนึ่งนะครับเด้อโทรหากิฟซี่เบอร์โทรใต้คลิปครับ
น้องน้ำหนึ่งค่ะตัวนี้ อ๋อจ้ะอ้าย
เบอร์โทรกิฟซี่ใต้คลิปเดี๋ยวเราชมตัวต่อไปครับ
โอเคค่ะ
ครับอันนี้เฮาชมตัวต่อไปเนาะ
จ้าอ้าย
ตัวนี้น้องหยังครับ
น้องเก้ากะลัดจ้าตัวนี้
น้องเก้ากาลัด
น้อง
เป็นลูกของ
ลูกของเก่าเจริญจ้าอ้ายตัวนี้
เก้ากาลัดเป็นลูกของเก้าเจริญ
แมนจ้า
อายุเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้7 เดือนจ้า7 เดือน
7 เดือน
แมนจ้า
กับความสูง
ความสูงตอนนี้126บ่ขาดอ้าย
ประกันเลยมันบ่
แมนจะประกัน
ประกันให้ที่126เนาะ
แมนจะ
ความงามครับ24ควายตัวนี้
ความงามเบิงเลยอ้าย หน้าโหนกหัวหมอท้องดี ข้อตันตัน
หน้าผากโหนกดีเนาะ
แม่นจ้ะอ้ายตัวนี้หน้าผากโหนก
ข้อตันแม่นบ่
นิ่งจะ ข้อตันข้อใหญ่
โอ้ ข้อ
ลำโตลำคิงดีตัวนี้
ข้อหยูๆดีเนาะ เป็นสั้นๆนี่เป็นตาใหญ่ไปหนาเนาะควายแนวนี้
แม่น ข้อว่าแม่นงัวบามัน
ลูกเก้าเจริญบ่ครับ
แม่นจ้ะลูกสาวเก่าเจริญอันนี้
ลูกสาวเก้าเจริญ
แม่เพิ่นพลังน้ำนมดี แม่บ่ได้สูงหลายแต่ว่าจ่ายลูกงามแฮงแม่อ้าย
เป็น กิ๊ฟซี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับควายตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้95,000จ้ะอ้าย
95,000โอ้ราคาต่ำแสนเนาะ
แม่นจ้ะ ราคาต่ำแสนตัวนี้แบ่งเกษตรกรเอาไปพัฒนาเอาไปเฮ็ดแนวกัน
กิ๊ฟซี่ว่าเป็นตาใหญ่ไปหนาบ่
ใหญ่อยู่เด้อ้าย ควายเบิ่งจากลักษณะว่ากีบเล็บอ่องข้อลำโตลำคิงแล้ว ก็คิดว่า140บ่น่าสิขาดอ้ายควายตัวนี้ขนาด7 เดือนยังมาดีแล้ว
ครับ
หากจะได้ปีกว่านี่มาแน่นอน
เปิดไว้
เบิ่งถ่ายเบิ่งหางเบิ่งไหล่แม่นจ้ะหน้าอกนี่เต็มเต็มมาดีเลยแม่นี่
95 บาทติ นะฮะชมถ่ายครับโอ้เงาหางกันใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่อ้ายใหญ่สาวน้อย เพิ่งจะสนสะพายเพิ่นได้บ่ดนเพราะว่าเพิ่งจะไปรับมาจากแม่
อ๋อ
เอามาขุนช่วงนี้ขุนควายน้อยแม่พันธุ์เฮาก็ยังมีหลาย
95,000แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ต่อรองได้
95,000ต่อรองกันได้นิดหน่อยอ้ายแม่นี่
โอ้สวยเนาะ สวยสวยประกันตำหนิทุกตัวบ่
ประกันตำหนิจ้ารับประกันตำหนิขาทกหางดอกควายน้อยเฮาก็สิได้รับประกันบ่กี่อย่างเนาะอ้ายบ่คือควายใหญ่ควายใหญ่ก็สิประกันท้องประกันหยังให้กันนำ
ครับ อันนี้คือกิ๊ฟซี่ประกันหางดอก
ประกันจ้าประกันขาทกหางดอกประกันตำหนิ
อ๋อ นี่คือน้องเก้ากะลัดเนาะ
ควาย นี่ แม่นจ้าน้องเก้ากะลัดตัวนี้ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจเอาไปพัฒนาต่อก็จังโทรมาต่อรองกันได้ละอ้าย
ครับผม
ต่อรองกันเบิง
95
95จ้ะเดี๋ยวสิจูงให้พี่น้องเบิงงามๆ
จูงเลยครับ โอ้ยางสวยนะ นี่ครับ
ตาแต้มแจ่มจ้ำมีเบิด
อัตลักษณ์ชัดเจนเนาะ
อัตลักษณ์ชัดเจนตัวนี้
นี่นะครับนมซีเต่าบ่กิฟซี่
นมซีเต้าจ้ะอ้ายทุกโตนมซีเต้าเบิดบ่มีติ่งบ่มีหยังอยู่นี่
<laughs> พี่น้องที่สนใจยังโทรหากิฟซี่นะครับ
อ้วนนะจ้ะแม่นจ้ะติดต่อได้ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจ
โอ้หลังเปรียบเสียบเนาะ
หลังเปอายใหญ่แห้งหนังหนา
หลังหนา
เข่าทรงองค์เอวดีเบิดตัวนี้
นี่ นี่นะครับ นี่คือน้องเก้ากะรัตลูกเก้าเจริญ 95,000 ต่อรองได้ครับ
95,000 ต่อรองกันได้
กิ๊ฟซี่ครับ อยู่นำกิ๊ฟซี่นี่มีควายหลายปานใดครับ
ตอนนี้ก็มี
รวมทั้งเบิด
รวมทั้งเบิดเฮามี 27 ตัวอ้าย
ทั้งเบิด 27 ตัวเนาะ
27 ตัวค่ะ
เปิดทุกตัวบ่
กะถ้าได้ราคาก็ปล่อยทุกตัว ว่าจั่งซี้ซะอ้าย
ให้มาหาเนาะ
แม่นจ้ะ ถ้าได้ราคาก็แบ่งทุกตัว เพราะว่าถ้าเฮาสิบอกว่าบ่เปิด มันก็สิเป็นไปบ่ได้ แต่ว่าถ้าได้เพิ่นมา
หาเพิ่นมักเนาะ หาเพิ่นมาไกลแล้วเพิ่นมักนำ
แม่นจ้ะ
เอา กิ๊ฟซี่ก็คงจะ จริงๆ เฮาเบิ่งทุกตัวคงจะเบิ่งบ่ไหวเนาะ
แม่นจ้ะอ้าย เฮาเบิ่งทุกตัวบ่ได้ บางตัวก็เล่นตม บ่ทันได้ทำความสะอาด
<laughs> จริงควายเพิ่นอยู่นี่มีทั้งแม่พันธุ์เนาะ
แม่นจ้ะ แม่พันธุ์เฮาก็มี 10 กว่าตัว
แล้วก็ควายสาวควายรุ่นๆ นี่ก็หลายตัว
แม่นจ้ะอ้าย ควายสาวควายรุ่นๆ สำหรับที่แบ่งสิเป็นสาวท้องแรก ท้องสอง เฮามีเบิดจ้ะ พ่อพันธุ์เฮาก็มีแบ่งให้
อ๋อ พ่อพันธุ์ก็มี
พ่อพันธุ์ก็มีจ้ะ งานลองคำนี่ก็จะพ้อกันอยู่ พ่อพันธุ์กับพ่อพันธุ์ควายเผือก ลูกชายแก้วฟ้า ฟันน้ำนมกะสูง 150 หน่อยๆ ละอ้าย อยู่นั่น อยู่ฟาร์ม แต่ว่าเฮาบ่ทันได้รับผสม เพราะว่าควายอายุบ่ทันได้ได้
ครับ
แต่ว่าโตใหญ่ซื่อๆ สูงซื่อๆ
เอาเป็นว่าพี่น้องผู้ชมแล้ว คันสนใจก็จั่งมาเล่นมาหาหรือโทรมาก่อนเนาะ
แม่น ถือโทรมาก่อน อยากได้โตใด มักโตใด หรือว่าอยากเบิ่งควายรอยใด จั่งเข้ามาติดต่อสอบถาม หรือโทรมาถามเบิ่งได้
ครับ
เพราะเฮาก็มีควายหลายรอยให้พี่น้องเลือกเอา
กิ๊ฟซี่อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านโนนโพธิ์จ้ะ ตำบลหนองใหญ่ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 0984544973 อ้าย
ครับ นี่คือที่ตั้งหม่องอยู่หม่องเซา แล้วก็เบอร์โทรเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆ เลยครับ กิ๊ฟซี่
โอเคค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ